Nhớ rong hiong cha.
Nói à.
แล้วถึงโมกูปองกับชีหลอนแต่นอใช้ใช้เนอะ
สวัสดีครับเจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่นบ้านเข็กน้อยกับเจ้าถิ่นท้าให้
ใจฉีดเจ้าอยู่ตูเลขหาอยู่ฮอ
但是呢，过来二代了呀，个谁代不谁代？
ลอง วันนี้เราก็พาท่านทุกท่านมาชม บรรยากาศ ปีใหม่ม้งครับย้อยงชงเชียร์ฮะสวัสดีครับ
อ่าเตาเลยเนอะ
วันนี้ก็มีบรรยากาศการจับรางวัล
เนี่ยปสะบ้อยเตียตูแต่นอยเลขอาชีอ
เดี๋ยว อาจจะประมาณสามตอน
แล้วถือโมกูปองหมายเลขเจ้าเนอะกับชินเยรอแต่ชินอ
เราก็ไปกินหาดูว่าน้องเขาจะมาทำส้มตำไหมหรือว่าจะดูร้านใหม่
คูปองหมายเลขหกนะคะใครมีอยู่ในมือนะคะขึ้นมารับรางวัลได้เลยค่ะ
ด้านนอก เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน แล้วก็เรารูดปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็กลับ ไม่น่าจะเกินบ่ายสอง
อ่าชิมัวตีรอใช้เตาเตียชิมัว
อันนี้เดี๋ยวดูเขากำลังโยนลูกช่วง เดี๋ยวดูบรรยากาศ
อ่า 没有水就搞死呢หมายเลขหกนะคะครั้งที่หนึ่ง
โน่น
要了买来招呀，你点么嘛晒啦，你点是罗嘛是来啦。
เออจัดเต็มนะ
เอาหมายเลขหกครั้งที่สองนะคะไม่有说这搞事哦หมายเลขหกครั้งที่สาม
ก็เลยเหมือน wedding เหมือนอะไรไปเลยนะ คือใคร
หมายเลขหกครั้งที่สี่
ใครมีกล้องสวยๆก็สบายเลย
หมายเลขหกครั้งที่ห้านะคะ
น้องๆเขาก็เริ่มโยนลูกช่วงกันแล้วนะครับ
หมายเลขหกครั้งที่หกค่ะชิโมติลอเจชิโมลติลีลอ
呀，那是老的，那是来啊呀！
หมายเลขหกครั้งที่เจ็ดนะคะ หมายเลขหกครั้งที่แปด
ไม่อยู่ครับ
หมายเลขหกครั้งที่เก้า
ไม่เอารางวัลละครับ
ช่วยเราสีซื้อเนอะ หมายเลขหกครั้งที่สิบหมดสิทธิ์เลยนะคะ
呃，大时候呀，那是老的是来啦，我哋就古地那那年三年用了大时那那呀，你都来我带嘛要来背呀，要背二一啦，背二一，ผมว่า สามสองแปดนะครับผมว่าเหรอได้ชิลเด็กกุศลต่อเก่าได้ชิไล โอ้不要，哦要的老的拿上来多的呀，
โมกูปอง
ตรงนี้ก็จะ
背
ที่
เป็นห้อง
二一
เกียรอ
ประชุมอบ
呀。
นะ
ตบริหารส่วนตำบล
เออยังมั่วที่เราแต่นอนละ
บ้านเข็กนะครับตำบลเข็กน้อย
เออ
องค์การบริหารส่วนตำบลด้านบนก็จะมีเป็นของกินของฝาก
เออรอได้
เดี๋ยวเราก็เข้าไปรูดดูนะ
ไล่ยอดที่เราแต่ไหนยอด เออ
ก็บรรยากาศ มีที่พักที่นั่งใต้ร่มไม้
เออยอดเลยเราเราสนอดูที่เราก็เลยยอดเลยเจ้าเราสนอเราล้างรางวัลสนอ
เดี๋ยวดูบรรยากาศเขาจับรางวัลสักแป๊บสักสองสามนาทีแล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูชมตลาดกันดีกว่า
เออเด็ ยังยอดที่ยังก็ได้เออ ก็ 我叫他该呀，我叫个讲给了这，别让我讲到。
เดี๋ยวขอ ขอเก็บภาพสวยๆน้องๆมาน้อยอะวันนี้ปกติจะเต็มนี่เราจะถ่ายสวยมาก
หมายเลขต่อไปนะคะ
น่าจะร้อน เออแต่ช่วงบ่ายเขาบอกเย็นๆจะเยอะ
สามหกหก เป๊เจ้าเจ้านะ นั่นถือว่าคูปองหมายเลขเป๊เจ้าเจ้า เป๊เจ้าเจ้าอ๋อเจ๊ที่รอเนอะ สามหกหกนะคะใครมีหมายเลขเอ่อใครมีคูปองหมายเลขสามหกหกอยู่ในมือนะคะขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะคะ สามหกนับหนึ่งถึงห้านะคะ สามหกหกครั้งที่หนึ่ง เป๊เจ้าเจ้าเราที่ออนะ เป๊เจ้าเจ้าเราที่เป๊ เป๊เจ้าเจ้าเราที่เปล่าก็ชิมัวเต็มมัวเลยอ่ะ
สีม่วเลยอ่ะ
สามหกหกครั้งสุดท้ายโอ้หมดสิทธิ์นะคะ
อะไรสีม่วง
ยาเลยนะแต่กูตัวน่ะมาใช้เยอะจังวะอ่ะ
สีไม่เป็นที่เป็นทาง สีม่วง
หนึ่งตัวเลขวันเดียวมันยังเลขอีอ่ะ
<laughs>
一七九นะ 一七九หนึ่งห้าเก้าอ่ะนี่ที่มั่วจาเตอ่ะ
อันนี้เขาถอดชุดแล้ว
นี่ที่สี่ เราไปสวยจะชี้มาแสดงเทียน
ไม่ได้ใส่ชุดม้งแล้วเนี่ย
สละสิทธิ์นะอ่ะ
เนี่ยของแท้หนุ่มม้ง
一七九อ่ะ
เออ ไม่ยอมใส่ชุดปลอมตัวมานั่งดูเขา
หนึ่งห้าเก้าใครมีคูปองอยู่ในมือหมายเลขหนึ่งห้าเก้านะคะขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะคะ
ย่อเลยหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าอย่างครั้งที่หนึ่งนะครับ หนึ่งห้าเก้าครั้งที่สองอ๋อก็เจ้าอย่าตาย เอาใช้จะย่อ โอ้ย่อเลยลูก 我想到的个爱ตาย ย่อเลยย่อเลยย่อเลย我想到的
เขาก็จะมีเป็นตัว
เอาหมายเลขส่วนสีนะยอ
แบนเนอร์เป็นจุด
สองห้าสามนะคะสองห้าสามแล้วถึงว่าคูปองหมายเลขอชีเปนะยอเยเกลอเนออชีเปอ๋อ
เซลฟี่นะครับเป็น อ่าแลนด์มาร์คตรงโน้น ถ่ายรูปได้เป็น backdrop
เอออ๋อชี้ไปนะอย่างนี้ที่มั่วมันใจกันละแต่สีน้อยอ่ะ
ปีนี้ดอกดอกไม้ไม่มีนะ เพราะว่างดไปปีที่แล้วไม่ได้จัด
นี่ที่เรามาสละสิทธิ์นะอ่ะ
อ่า
ปีหกสองที่เจ้าถิ่นมาก็คนเยอะ
อชีเปนะสวยสวยจอจีจอเสีย
มาจากหลายๆ
อชีเปครั้งที่อี
หลาย ๆ จังหวัดหลาย ๆ ประเทศทั่วประเทศ แต่นี้ก็งด
อชีเปครั้งที่อ๋อ
ควอรันทีน ก็เลยมีน้อย
อชีเปครั้งที่เป
ปกติก็จะมี ลาว
อ
ทางเชียงใหม่เชียงรายตาก
ชี เปครั้งที่เปล่า
แล้วก็จีนมาบ้างบางส่วน
ชิมัวตึงมัวละ
แต่นี้จีนเข้ามาไม่ได้
นี่ที่ผมว่า
อชีเปครั้งสุดท้ายหมดสิทธิ์นะคะ
อืม
เออแต่กุลีอ่ะ บ้านอ่ะกุลีตัวเล็กมันได้เยอะเลยเปล่าอ่ะ เปล่าอีจั่ว เปล่าอีจั่วอ่ะ สี่หนึ่งเก้าอ่ะได้ผมว่าเปล่าอีจั่ว สี่หนึ่งเก้านะครับได้ผมว่าเปล่าอีจั่วนะ เปล่าอีจั่วครั้งที่หนึ่ง เปล่าอีจั่วครั้งที่สอง เปล่าอีจั่วครั้งที่สาม เปล่าอีจั่วครั้งที่สี่อ่ะ เปล่าอีจั่วครั้งที่ห้าชี้มั่วนะเตะเดี๋ยวอาจจะเราชอด้วยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถึงเมื่อคูปองนะอย่างไงรอเดี๋ยวนอนนะ เออคูปองหมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะแล้วถึงเมื่อคูปองหมายเลขอีเหรอหมายเลขอีนะ
Giờ là lấy chúng màคูปองหมายเลขอีมาคือเราเดินนอนแล้วอ่ะ
ใครมีคูปองอยู่ในมือหมายเลขหนึ่งนะคะยกมือขึ้นได้นะคะถ้ามาไม่ทันเราจะได้ถึงว่าหมายเลขอีนะเทียนรอนะ
โอ้ถึงอย่างนั้นเราที่จริงๆก็
อ๋อมีอาหรอ
เจ้าเนี่ยไล่เลยใช่ฮะไม่อาซะโอ้ยอโล
ย่อโลหมายเลขอีนะ
เออถึงอย่างนั้นไล่โลเออโอ้เจ้าไม่ไม่ไอ้จริงกันไล่เราว่ายาใช่อ่ะ เอ แต่รู้เชื่อนะพูดกี่รู้เชื่อพยาคับเป็นจีเลยจอ ใช่หรอเออแต่ ขอรางวัลอ่ะเนี่ยจะการเรามอเลยนะเล็กที่ใช้โยงมาเที่ยวลีไลท์อ๋อเล็กที่ใช้สียงมาสีไลท์เนาะ
อ่าคูปองหมายเลขต่อไปนะคะ คูปองเอ่อหมายเลขต่อไปนะยอเลขอีเปล่าเปล่านะ
โอ้ผมเล็งหานางเอกผมทำไมมีน้อยจังปีนี้
อีเปล่าเปล่าแล้วเจอหม้อหมายเลขอีเปล่าเปล่าไอ้เงี้ยเคลอนะ
ที่นั่งเล็งอยู่นี่คือเล็งหานางเอกอยู่นะฮะ
เออ
อ๋อมั่วเลยนะ
มั่วละอย่า
เงี้ยเคลอ
มั่วเลยมั่วเลย เราสนเราสน
ขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะ
เออเราสนนะมั่วมาเราสนมาที่ลีไลท์อ่ะ พี่เชิญพี่กันเราสนเรียกมั่วรางวัลเลยอ่ะ
เริ่มเริ่มเข้ามากันแล้วเดี๋ยวก็จะเรียง จริงๆมันจะมีที่ว่าเชือดไก่ดำอะไรนะเออก็มีแล้วก็
เราสน
ยาแฝกเอาเป็นเถาวัลย์อะไรเขาพันเป็นเปีย
เออมั่วรางวัล
เขาจะมีเขาเขาน่าจะไปแล้ว
อีเปล่าเปล่า
เออไล่ไล่เลยเออ เออกูถอดลูกชุบมาเตะเนี่ยไปดูกันอะไรไปดูเธอจอแต่เบอร์จากที่แม่นะที่กูถอดมาลูกชุบมาเตะว่าจันทร์พี่กันนะที่อ๋อ
ฮะ
我上了。
มันเลือกรูปจากลายไม่ได้ต้องวางต้องไปเลือกมาก่อนถึงจะให้เข้าลาย
เออ
เนี่ยแล้วมันอัปเดต
เออพี่กันนะจ่ายรางวัลพ่อหกนะย่ะใช้ยังไม่ได้ได้ชีนะใช้ในเรียนจงนะ
สมมติว่าเราจะเข้าลายใช่ไหมเนี่ย
เออ
ที่จะเลือกใช่ไหม
ยอหมายเลข
ไม่มีอ่ะมันไม่ให้
อ
เออ
คุณต้องไปนี่เลยมันป้องกันไม่ให้เลย
ชา เปล่านะ
เออ
เอาชาเปล่า
อ๋อชาเปล่านะแล้วถึงว่าคูปอง
อ๋อ
เราต้องไปแชร์อย่างเดียว
นั่นแต่หมายเลขอ๋อชาเปล่าอ่ะ
เข้าไปในรูป
อ๋อชาเปล่า
อ๋อกดภาพแล้วก็แชร์มาไลน์
ใช่แล้วก็แชร์มาลายมันไม่ให้เลย
โอ้จุดเราสองเราจะสามเตาเท่าไหร่จุดเราเนาะ
ไอโฟนตัวใหม่
เราก็เลยใจเนี่ยเหรอ
เวอร์ชันใหม่ ครั้งที่แล้ว รูปหายไปไหน
อ๋ออ๋อชาเปล่าครั้งที่อี
อ่า
มันก็อยู่ในคลังเหมือนเดิมเลย
อ๋อ อ๋อชาเปล่าครั้งที่อ๋อนะ
เออ เออ
อ๋อชาเปล่าครั้งที่เป๊ อ๋อชาเปล่าครั้งที่เปล่า อ๋อชาเปล่าครั้งที่ชี้หมดสิทธิ์แล้ว
ชี้มั่วแต่พี่กันอาจจะคัดจัดด้วยยันสีก็ไล่ในป่านะจะได้ย่ะเงินจนจงใช้เงินเลยหักป่าแล้วจะใช้เงินตัวเล็กก็ช่องอ้อยอ่ะ
ดูนก็คล้ายๆดูกันได้ที่ก็เดี๋ยวเราไปย้อนเลยอ้อเนี่ยแบบค่าซื้อหรอ เป้เปล่าอ๋อ
เบเปล่าอ๋อนะ แล้วถึงว่าคูปองหมายเลขสามสี่สองนะคะ
จุดเรานะที่สองตัวที่สามเตาแล้วยัง เป้เปล่าอ๋ออี เป้เปล่าอ๋ออ๋อ เป้เปล่าอ๋อเป้ เป้เปล่าอ๋อเปล่า เป้เปล่าอ๋อจี โอ้ยมวยอ่ะ
หมดสิทธิ์เลยนะ พี่การมันจะ
ชี้มั่วแต่พี่กันอาจจะคัดจัดด้วยนะ
จัดด้วย อ่าตึงมองคูปองนะไงเราดันนอเนอ
P O I P O I นะ
สามสองหนึ่งนะคะ
P P ตัวหนึ่งตัวอีอ่ะ เออมั่วเหรอเอาตัวนะ
เย้แค่เราส่งเวทีแล้วนะ
กูพี่กันนายเยอะคัดจัดตัวแต่พี่กันนายถอยตัวหม้อตัวเทียกูถอตะการรู้เสียงโปเตจะไปตัวพี่กันนายอย่าไปตัวเธอจอจะต่อไปรู้จอเทียเป็นอะไรอ่ะถอได้รู้เสียงโปเตจะไปตัวกันนายเอกันนายหวัดจูหกแค่นะฮะอ่ะ กูจะเตาเทียเออรู้เสียจนสีนะปูมูจุกุกิรู้เสียอ่ะไปอยู่รอกันจี อ่ะจะไปไปขนมตัวมีอยู่ยาวจะยาวนี่ที่เสียขนมมาลองแต่นอนนะ
อ่า ไม่เหนื่อยยาวนะ
นี่ที่สีเรามาสีแล้วขนมอ่ะไปเจอขนม เออ
อ๋อเด็กน้อยนะคะ
เราไม่น่ายากนะเราพี่ที่ผมว่าจะแน่นะแค่ที่กายอ่ะ แล้วเขาเตี๋ยวเลยที่นั่นเขาหนองแต่น้อยอ่ะนี่ที่สิเรามาชิไลนั่นเขาหนองน่ะ นี่ที่ไรผมมาบังกีให้ชิฟงอย่างนี้เหรอแล้วเขาเตี๋ยวได้ที่สิเรามาเบสสิเขาหนองแต่แน่นะ เออนี่ที่ไรเขาหนองมากีโอ้มาใหม่มาใหม่ไม่ฮะนี่ที่ไรเขาหนองมากีไปอ่ะมาให้ลีให้ลีสีสีผงนะโอเค
ต่างต่างจังหวัดก็มาน้อยแล้วเหรอลุง
อ่า เออ
ไม่มาไม่ค่อยมาเลยเนาะ เขาก็ป้องกันกันเนาะ
เออนี่ที่ไรเขาหนองมากีมาบังกีให้สีผงนะเราไปมาเขาหนองตอนนี้น้อยอ่ะ
เออ เชียงใหม่เชียงรายตากไม่มาเลยเหรอ ลาวกับพม่าไอ้นะไม่มาไม่ได้นะ
เออแล้วเขาหนองมา ดีนะนะเบ้มาเขาหนองตัวนี้น้อยอ่ะ แล้วไป
ปกติคนจะแน่นเลยเนาะ
เออ
แล้ววันจริงวันไหนอะ
เราโลเดี๋ยวก่อนนะส้มตอนละส้มนะมีห้าละ
ไปแล้วที่ว่าเขาไก่อะไรนั่นเหรอ
เออ เราโลเราไม่ติดอะไรเขาหนองได้เราเรา
เสียดายจัง
ไป
ผมผมมาปีที่แล้วก็ไม่ได้จัดไม่ใช่เหรอ
แล้วเราแล้วเขาหนองไปอ่ะอ๋ออ๋อไอ้เรื่องอ๋อยบอลนะส้มเออไล่เราไปไม่เอาเราไป
ปีนู้นผมมาปีหกสองอ่ะคนเยอะมากอ่ะ
เขาหนอง เออนะ เออไปโลไอ้ติดไรบางทีไปเอาพี่ที่เนี่ยได้อ่ะ
อีเล่อีบอสเหรอ
แต่มีอะไร เลยปอยอ่ะไป เออไปว่าแถวต่อต่อฮะอีจันเนี่ยต่อนอนเทียเป็นแต่เขาติดที่ชงเก้าถึงก็เขาติดที่ชงเก้าเขามาขนมได้นอนเทียอ่ะ
เข้าออแถวนะ
เออเขาแถวมาเทเขาหนองนี่ที่เขาแถวมา
อีเล่อีบอสเหรออีเล่
นี่ที่เขาหนองอ่ะอีนี่พอเสียมีอะไรอ่ะไอ้พอน่ะเด็กไปละพี่ที่เนี่ยก็
อีเล่อีคอเหรอใช่ เนี่ยตอน
ไอ้ตัวไหนนั่นซ่อมเด็กตัวออกขนมอ่ะ
กำลังเล็ง
เออก็ได้นั่นซ่อมเดี๋ยวว่า
อีเล่อีหยาเสือ
เอออีนี่อยากเสียมีอะไรอ่ะ
ครับผมกันนี้เดี๋ยวจะชมตอนที่สองเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ
นะ ถ้ามีชัวร์อ่ะไปจนจงเด็กถ้ามีชัวร์นะเออนี่ตัวไหนนั่นซ่อมเด็กตัวออกขนมอ่ะ
เจ้าถิ่นท้าให้ลองอย่าลืมกด
เออ
ติดตามทุกคลิปคลิปนะครับผมแล้วก็เข้าไปติดตามดูในช่อง YouTube Channel ด้วยครับ
แล้วเขาหนองนะนี่ตัวเขาหนองมาแต่นั้นซ่อมเสีย นะเออแต่
ทั้งเฟซ ทั้งเพจแล้วก็ไลน์
เรานี่ตี
ไอดี
สไลด์นะส้มมาลองแต่เราจะที่เราบอกแต่เนี่ยย่า
มีตอนนี้จะมี ไลน์ Today และ ไลน์ Gallery แล้วก็จะมี TikTok
นี่จะไปเจอไปแต่ละวันจะชวนแต่ละวันเราเราเต่าเลยย่าไปเจอมั้งตอนนี้ก็มุเจก็ตายยันได้ว่ามุเจเดไปอยู่อะไรก้าวดิเจเตี้ยย่า
แล้วก็ YouTube ของช่องเจ้าถิ่นนะฮะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ TikTok เจ้าถิ่น แล้วก็เพจเจ้าถิ่นแล้วก็ YouTube
นี่ฉันนี่จะหาเป่าอยู่ช่องย่าที่ไปจะข้าเราจับตัวมาไปอยู่ม้อย
เจ้าถิ่นท้ายลองครับผม
เนี่ยก็เราบอกไปอยู่ม้อยตัวนี่ก็มุเจย่าเนี่ยจุดใช้
เดี๋ยวเจอกันอีกช่วงนึง หาของกินก่อน ไปดูว่าน้องเดี๋ยวติดต่อใน Messenger ก่อนว่า
นี่หาป่าจะชงไว้อ่ะเป๊เราวันเดี๋ยวสวนตอนกูเจ๊งโตเถอะ
น้องไหมกับน้อง
ส่วนตอนที่เจ้าเลยชี้ตัวน่ะจะได้เจอเดี๋ยวนั้นได้หมดสิ่งไรต่อได้จู่ใช้ได้จบป่าจะชง
ควาย เขามาขาย อ่า
เอาไปจับเราเต่าชี้เจ้าเต็มเลยไปจากข้างเราจัดจะอยู่ลองน้องตอนนี้จะ
ส้มตำหรือเปล่าน่าจะมานะ
เล่เทียอย่างในสนใจไปเจ๋ยอ่ะปีเจ้าเลยชี้ตัวเตะตัวในหมดสิ่งไรจุของตาเตายังจะไปรู้สัตว์เทียนะเทียในมุจะไปเจ๋ยอ่ะ
ต้องเขาอยู่หน้าอบต เข็กน้อยอ่ะ เดี๋ยวดูว่าเก็บภาพข้างในนี้เสร็จเอาไปอวดเป็นภาพนิ่งแล้วก็
ในจะในสิ่งที่นี่จะเสด็จตัวเราน้องเกยลองตัวไป
ไปดูว่าน้องใหม่ออกมาตำส้มตำหรือเปล่า
แล้วแต่เราเป็นโมเกลายเจ๋ยเจ๊ไปเจ๋ของคนนั้นจะเขาลองตัวมีเหยื่อยาวนะอ่ะนี่คือตัวเราทำกีฬาอย่างเต้นน้องนะอ่ะ
หรืออาจจะเจอร้านอื่น ที่เด็ดกว่า ไม่พลาดครับโอ้โหต้องมาดูความ
พอจะซื้อจบแล้วมาถามคนนี้
อลังการของชน
นี่ยอมใส่หน้ากากเนี่ยอ่ะหรือเขาชี
ม้ง บ้านเข็กน้อยม้งใหญ่ที่สุดในสยามประเทศทั้งประเทศไทยเลยที่นี่จะจะใหญ่ที่สุดแล้วก็เยอะที่สุดของ
มองกับมองแต่อยู่ตรงแค่นี้อ่ะ เออจริง
เพชรบูรณ์ กับเจ้าถิ่นท้าให้ลองชีพสามร้อยหกสิบองศาก็จะมาเที่ยวก็จะมีม้านั่งมีเนี่ยนั่งเป็นอัศจรรย์สบายสบายไม่รีบไม่ร้อนนะฮะ
เอออีเลยมาเลยจากการแต่ด้วยอ่ะแล้วพี่
ไม่รีบแต่ร้อน
ไม่รีบแต่ร้อนนะฮะ
ไปฟ้องก็แต่ไอ้รุ่นอ่ะโอเคเออ
เพราะว่าหนุ่มม้ง อุบลราชธานีก็หนีใส่ชุดธรรมดาไม่ยอมใส่ชุดม้งนะ เนี่ยนั่งชม
เออจะได้จากการเลยชี้ตัวเลยบ้านชัยเขาลีจัวนะย่อรู้เชื่อนะพวกกี่รู้เชื่ออย่าไปไปอยู่จากรายการที่จัวเนี่ยไปอยู่ไปหรือว่าตอนนี้อ๋อ
ปลอมตัวมา
อเปล่าเป๊และถึงว่าหมายเลขสองสี่สามนะคะและถึงว่าคูปองหมายเลขสองสี่สามนะจำเด็กเกียร์ยอเตียเตียเรา อเปล่าเป๊ครั้งที่อ อเปล่าเป๊ครั้งที่เป๊
อ๋อหม้อเราไม่ตัวเนี่ยตายไรเลยนะ
นี่ก็ไม่ชวนกันคุยเหรอ เขาไม่คุยกันนะ คุยอะไร มวยก็หยุดใช่ไหม
เยอะเลยนะ
ไม่รู้จะคุยอะไรนะฮะ
เอาละเดี๋ยวคูปองนะเด็กผู้เป็นเด็ก
就是nó là của cái đại thế à sẽ đi cho á sẽ cho đi mấy cái bài à thì giờ以下以下呀，你听我嘛，老给的是哪来呀？学一到七嘛是那嘛是啦是呀。
จะไปเชียร์เตาเลยเหรอเดี๋ยวได้เทลสีทันอ่ะ
包呀，以下以下我我我话讲给你，哎，要我听了等哪呀？你继续老嘛，该是一到七是是啦是了呀。
นี่บรรยากาศน้องๆเขาก็จะถ่ายรูป แต่ เขาก็จะโพสท่าอย่างนี้ นี่ก็สนุกสนานก็คือเขาใช้กล้องใช้อะไรกัน คือเวลาเขาโพสเราก็ใช้ใส่ช็อตนั้นเลยนะ ก็หนุ่มสาวก็ก็จะคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็ มองหน้ากัน
เราคุยฉันเราเราก็เราตัวก็ยังแต่ก็อีชาเอเราที่ไทยก็ อีมีเปียวันนี้อื่นวันใจยามุเนียกุศลก็เราเปียสกุลเราก็เราคุยฉันก็เราเราก็เราตัวก็ยัง Có isha e lo ti thai có im im liệt.
จะเป็นแบบนี้เขาล็อกไว้เป็นแบบตัวอย่างบ้านที่เป็นบ้านดินของชาวเผ่าม้งนะครับ เขาก็จะ จำลองไว้ให้ดูว่า เขาอยู่แบบไหน ก็มีกระท่อมมีแคร่มีฟืนฟืนที่นี่เขาจะหนาว แล้วก็เขาจะ มีการทำครัวอยู่ในบ้าน ควันก็คือจะช่วยเรื่องของ มอดปลวกการผุ ที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ ตรงนี้ก็จะมาถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์คแล้วก็เซลฟี่กัน ได้แล้วก็วันปีนี้ก็จะสวยนะครับ แต่ต้นไม้จะน้อยไปหน่อย แล้วก็โกคาร์ทฟอร์มูล่าอยู่ไหน ต้องมีตัวอย่างฟอร์มูล่ารถมงไหม ไม่มีปกติน้องเด็กๆเขาจะเล่นแถวนี้ ปีนู้นปีหกสอง ปีนี้ไม่มีเพราะว่าจะ เป็นแบบคล้ายๆส่วนตัว private private ปีนี้ private หน่อยเพราะว่าต่างๆจังหวัดจะไม่ค่อยได้ทยอยมา แล้วก็ไม่อาหรืออาจจะไม่มา เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ สถานการณ์โควิดไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับก็เลยก็ quarantine แล้วก็ save ตัวเองด้วยครับ safe zone แล้วก็ ก็คือต้องต้องป้องกันกันช่วยกันอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ ก็มีเจลมีแมสมีอะไรกัน แต่ถ้าถ่ายรูปก็แป๊บๆเพราะอยู่กลางแดดเงี้ย ความร้อน ก็ทำให้โควิดไม่ค่อยจะแพร่กระจายเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ตอนนี้ก็มีคำเตือนก็คือ ป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการใส่แมสเข้าสถานที่ต่างๆห้างสรรพสินค้าหรืออะไรเงี้ย แต่อย่างนี้ก็แดดครับไม่มีปัญหา ถ่ายรูปกันก่อนไปก่อนนะฮะ ก็สนุกกับการถ่ายรูป เขาก็จะมาเป็นคู่ๆผมลบล่มครับไม่ได้ออกแดด โอ้แต่ก็มีที่พักแล้วก็ดนตรีเขาก็เล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวไง
แล้วก็จะล้อตัวคืออย่างตัวคือก้าสิบย่าเทียตัวคือไม่เสียงค่อยอ่ะเออยังไงก็ยง
ไป โอ้โหยังไปไม่ได้ครับ มีของโปรดของพี่โตเลย
อ๋อซึ่งสิมูไปแต่ว่าเรามองอีกตัวหูเก้าอยู่
นี่น้องเขาก็จะมาถ่ายรูปกันนะ
แต่ว่าเราหูเก้าจะไปเสือตรงนู้นเนี่ยมีอะไรเดียว
กลางร่มกระนุงกานิ่งกันอยู่ทางนี้นะฮะ
ยังพี่ใจค่อยอ่ะพี่ใจค่อยเราว่าจะก็เป็นน้องตาเดียวจะเลย
เจ้าถิ่นท้ายลองชีวิตภาษาวันสืบภาษาวันนี้ปีใหม่ม้งครับย้อยงชงเชีย
ไปจอใส่ เขาอีกตัวเลยแล้วเราอ๋อช่างก็สีจะไปอย่างนั้นใจระวังตัวต่ออย่างไม่ต้นจะไปเจ๊อย่างในแต่ในสีเราเสียแต่ต่อที่ไปเยอะว่าของระวังน้อยของระวังต่อที่แต่สรุปเทียนที่
ย้อยงชงเชียนะฮะย้อยง สวัสดีปีใหม่ม้งบ้านเข็กน้อยใหญ่ที่สุดในสยามประเทศ อยู่ที่นี่อีกแล้วที่
รู้เชื่อเราโอ้กี่รู้เชื่อขอเจอ
จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็จะขึ้นตรงกับเขาค้อนะครับบ้านเข็กน้อยนะครับ
อย่างเขาช่วยว่าเต้นต่อที่
อ่า 我是没有什么太多在的。
อยู่จัดงานอยู่ใน อบต.เข็กน้อยนะฮะแล้วก็บรรยากาศเนี่ยสวยๆ ชมกันไปก่อนนะครับอาหารตาอาหารใจ
แต่ยุคที่เราอยากพูดเกี่ยวกับผู้จ้างก็เราจะผู้ร่วมกันไหม
หนุ่มๆสาวๆเขาก็ มาถ่ายรูปกันแต่ก็สู้แดดหน่อยเพราะว่า
เฉพาะเด็กจะต้องก็ไปย้อนเราชี้ย้อน
ถ้าไม่ออกแดดนะไม่ขึ้นกล้องนะฮะ
ฉันก็เกียร์รู้ของรู้เจจีเตา
ก็เจ้าถิ่นไทยลองพามาชมสาวๆหนุ่มๆเขา โยนลูกช่วงกันนะครับ แม่คนนี้ก็ ทรงผมเจ็บปวด นี่ก็เป็นวิธีการโยนลูกช่วงของหนุ่มๆสาวๆ
Thế lub nroog hluas nkauj tseem muab nkaim xa rau kuv saib ne.